สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่ห้ามกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับอยู่ที่อาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับภายใต้แนวคิด เกษตรยุคใหม่ไร้ข้อจำกัดนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูในส่วนของบ่อเลี้ยงปลาช่อนนะครับเป็นบ่อแรกนะครับที่ดาวดินได้ ซื้อมาทดลองเลี้ยงนะครับนี่ซื้อมาทั้งหมดห้าสิบตัวนะครับ ผ่านมาแล้วนะครับ หนึ่งเดือนกับอีก ยี่สิบกว่าวันนะครับผมก็ นี่นะครับตัวขนาดเขาก็ การเจริญเติบโตก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นกันนี่นะครับ เติบโตขึ้นมานิดนึงนะครับไม่ได้ไม่ได้ต่างมากไม่ได้แบบ ผ่านมาเกือบจะสองเดือนแล้วนะครับวันที่สิบสามมกรานี้ก็จะครบสองเดือนก็ น่าจะโตกว่านี้นะครับแต่ว่าก็เป็นการเลี้ยงน้องใหม่นะครับฝาก เลี้ยงฝากตัวด้วย ท่านใดที่กำลังเลี้ยงอยู่นะครับแล้วก็ มีวิธีเคล็ดลับดีๆก็สามารถนะครับแบ่งปันกันนะครับภายใต้ คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสามารถมาคอมเมนต์นะครับได้นะครับผม เพื่อที่ว่าหลายท่านที่กำลังเลี้ยงอยู่จะได้นำไปปรับใช้ดูนะครับรวมทั้งดาวดินเองนะครับผมก็ จะได้ลองนำมาปรับใช้กับอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับของเราบ้างนะครับ ทำการเปลี่ยนน้ำให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนี้ก็จะทำการเติมน้ำนะครับแล้วก็ ให้เขาพักผ่อนแล้วก็จะได้ให้อาหารต่อไปนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับผมฝากกดติดตามช่อง YouTube นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน หลังจากที่ดาวดินได้โพสต์คลิปใหม่ๆลงนะครับผม อีกหนึ่งช่องทางนะครับใช้ติดตามนะครับ ข่าวสารอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับพิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาใน Facebook ว่า ดาวดินเดินกินนอนเที่ยวนะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจกดติดตามนะครับเป็นคอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับหรือว่าท่านใดมีเคล็ดลับในการเลี้ยงปลาช่อนดีๆนะครับก็สามารถ พิมพ์นะครับให้คำแนะนำได้เดี๋ยวดาวดินจะได้นำมาปรับใช้กับอาณาจักรดาวดินการ์เด้นโฮมนะครับผม เพื่อที่จะเป็นแนวทางการศึกษาแก่ท่านที่มีความสนใจในการเลี้ยงปลาช่อนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับดาวดินถิ่นเมืองเลยขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ